เอา
ภาพยนตร์ผู้ใดเล่นได้ละขออนุญาตลาเลย
ยางหน่อยๆก็ได้แสดงเป็นซี่รถจักรยานแล้วปะ
ขออนุญาตลาป่วย
<laughs>
เล่นอีหยัง
ลาป่วย
เขาจะแสดงภาพยนตร์ นะ กับวันที่
น้อย
เก้า
สอนเรียนร้องเพลงดู เอามอง
สิบสิบเอ็ดบริยุ
สีเป็นดาวจรัสฟ้า
สิบเอ็ดอาทิตย์ เขาแล้วก็อีไหนยังกลับ
มันบ่ถึง
สีเป็นดาวจรัสฟ้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เอามองเริ่มต้นไหม
บ่ได้อยู่ทางฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา
คือเว่าง่ายแท้
ที่หา
ไง
เออ
หมอลำจะทางเท้า
บรรดาเฮาใน อันบืนจะว่าเจ็บท้อง
และบทเป็นดาวเด่นบนเวท
เขาสอนกันร้องเพลงอยู่
ยกกระ
ี
ค่ะ
เป๋าซื้อๆกันเลย
เอา อย่าอย่ามาหลอดตัวประกันคอย
บอยกกระเป๋าซื้อๆกันเลย
ตัวประกันคอยกำลังสอนคอยร้องเพลงอยู่
ตอนนี้มาลัยตอนนี้มาลัยได้ประมาณ แสนสาม
ป้าด จีจ้า
อยู่กับ อยู่กับแม่หน่อย
เอ๊ะ หักหลายแอดมินเฮานี่เนาะ
โอ้เออ
แอดมินบ่ได้ป๋า ป้า
ป้า ป้ามด
เออ
ป้ามดก็เอาด้วยคนเหรอ
เออประมด
ป้ามดป้ามดก็เอาด้วยคนเหรอ
ไอ้ไอ้ เห็นสวยไงเอาเองเห็นสวยก็เอานิดนึง
ยี่ ยี่ให้บทกับป้ามด
ลูกอีกลูกอีกสุดยอดจริงเลย ครั้งแรกที่ถ่าย เออ
คนเมื่อยดิ
ป๋ามดเกาด้วยคนเหรอปะนะ
ไม่เอา
ป๋า
คนเดียวพอ คนเดียวจะตายอยู่แล้วโอ้ไม่ไหว
ป๋ามดเจอเขาแล้วงานนี้
อุ้งอิงคนเดียวก็จะตายอยู่แล้ว
ถ้าตักไม่เดียวนึงอุ้งอิงไว้กินโพดกินโหพะนะ
มันก็ส้มพ่อเหรอไอ้เดี๋ยวขั้นถวยดีก็ล่นอีก เจ้ากติตักเติมอีกถวยละหน่อยนึงสิ
ขั้นมันอ้ายนะอ้ายก็สิกินถ้วยนี่เหรอเศร้าขั้นมันป๋อมแป๋มสิซ้ำนี่สองเทื่อ
เอาเนี่ย
ตอนนี้เขาสอนกันร้องเพลงดาวจะไร้ฝ่ายอยู่
ลองให้ฟังเนี่ย
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า
โอ้ย
โอ้ยไก่ซ่อมก่อนอย่าเพิ่งโอ้ย
มวนมวน
บ่ให้โอกาสได้อ้าปากเลย
อุ้ยบาดใจมาทีสิ
มันยากเพลงนี่ยาก
เนี่ย
นั่น
เดี๋ยว
คู่อิง
คู่แบกคู่แบกคู่แบก
เออ
คู่แบกสอน
เอาทีละวัก
ไปอีกแล้วปะ
ไปอีกแล้วป๋าปะนะ
ถ่ายทีละหน่อย
เอาถือไปดูพี่
อุ้งอิงอุ้งอิงเราซ้อมปลาบน
ไอ้น้องถามหน่อยดีว่า
ถ่ายทีละหน่อย
ว่าขึ้นมันขึ้นยัง
แล้วก็หยุดเอาไปไม่ต่อ
ไม่ได้
ช่วงท่อนแรกเลย เอาท่อนสูง
อันนี้กระทายอันนั้นนะแล้วแล้วเห็นแต่หลายอย่างเด้ปลาหมด มื้อนึงกินอะไรกิน มื้อนึงกินอะไรนะพ่อ มื้อนึงกินเอียก็ขนมจีน
เออ
มื้อนึงทาย
เมื่อหนึ่งตากระเซ็นต่อ ไป
พอกับลูก
ทางผู้ดังก็มี ก็พูดออกทางผู้ดังก็มี เอาถามแน่ ถ้ากันโหลดได้บ่เดี๋ยวนี้
บอโดด
ก็เลยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ซีคลิปแล้ว
ว่าคนได้สิบแปดคลิปเหรอ
เอาคือว่าถามสนามมาโหลด
ถามคนโง่ซื่อเนี่ยเหรอ
รักกันดีตีกันมาก
บ่ยอมหรอก
โอ้ เสียนุ่นไหม
เอาเบบีเบบี
ตายที่สุดเลย
เสียนุ่นโลกจิตหายนะสู ไปไปหมองคุณเมิด
เจ้าโอนเงินมาเดี๋ยวนี้
ฮะ
โอนเงินมาเดี๋ยวนี้
ฉันตรงไหมฉันตรงไหมนะจ๊ะมาเดาดากฉันนี่ไม่ได้นะจ๊ะมาเดาดากฟรีไม่ได้นะ โอ้ตายแล้วขนาดที่
โอนเงินค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
ขนาดที่แจ้งแจ้งถ้าที่มันมันจะแก้ซ่องเลยนะจ๊ะเนี่ย
พ่อพ่อต้องรักพ่อสวัสดิ์
ฮะ
พ่อต้องรักพ่อสวัสดิ์
หอดหอดตอนนั้นมันต้อง
พ่อพ่อสายเหลืองมาดิ
นะ
สายเหลืองมาดิ
เหลือง
โอ้ยอย่ามาจะใส่เลย
พี่ดีว่ะ
เก่งได้หมด
จะชี้ยังไง
สีเหลืองมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีปากกลายเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยวหมู่บ้านในฟ้าใช้สีเหลือง มันเคยได้ขี่สามเถื่อ
โอ้
แลนลงทงหน้าแลนลงทงหน้าแลนลงทงหน้า
สังเกตเป็นเก่งได้จากของ
บ่บ่สังเกตเพราะมันเหลืองหมดนะ
โอ้
มันเป็นจุดสีน้ำตาลบางจุด
เอาเอาเข้าเขียนเห็นเลย กางเกงในมีสูสี
ปานนั่นกับผู้ปานนั่นกับผู้ใดผู้นี้เขาไปหายุเต้นจุดว่าเต้น
ตอนนี้พ่อเอกก็เนี่ยเต็มอยู่
แต่แต่ว่าพอเอกเริ่มมีพิรุธเดี๋ยวได้เริ่มออกชัดแล้ว
ไม่บอกไปเฝ้าทุกมือ
ไปเฝ้าทุกมือ
พ่อเอกไปเฝ้าทุกมือ
พ่อเอกบ่บ่บ่พ่อเอกบ่มีพิรุธอะมูซูน่ะมีพิรุธเขารีสอร์ทซุมือปันนี่
ก็เขาไหนถือไห่มาสั่น
เป็นอะ
ใช้เขารีสอร์ท
เสียงเหียบนะเสียงเหียบนะ นอนจนว่าเสียงกับพ่อมาแบ่งมาเหลือเครื่องนึง
มันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการพี่
แบ่งไม่เหลือเครื่องนึงสี่คนพูดสิที่ไหน
มาปลามดมาแล้ว
ห้องเดียวสี่คน
อุ้ยสนใจสนใจปลามดหน่อย
มาอีกแล้ว
ปลามดมาอีกแล้วสนใจ
สวัสดีช่องป๋ามดหน่อยลูก
กระแสอุ้งอิงหน่อย
ปลามดกินหมดก่อนก็ถ่ายก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน
เดี๋ยวพูดไม่ดีเลย
เช็ดปากก่อน
ขออนุญาตนะให้จับหน่อยดิ
เช็ดปากก่อนขนมจีนออกเออขนมจีน
จีนยังคาปากอยู่เลย
เออสดสดเลยสดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถึงไม่แปดนาทีนะพรุ่งนี้จะถึงไม่แปดนาที
เพราะสายใยต้องเรียกใช้ตลอดไง
โอ้
อุ้ยมันสังเกตเด้อ ปากเรื่องไทยแล้วกับความสามารถหลายเนาะแล้วเรื่องกินเรื่องไทยเรื่องกินเรื่องไทยมันกันแน่เบิ่งค่ะเนาะ จบจบหรือยังคลิปนี้ปาก
ยังไม่จบ
ไม่จบ
เท่มากเลย
ไม่ฮะ
สุดยอดนะ
โอ้วันนี้ใส่เข็มขัดปกติไม่ได้ใส่นะ
เอาใจหลุดตูดไง
โอ้
ต้องมีคอนเทนต์บ้างนะ
ป้าเคยขี้ใส่กางเกงไหม
ผมไม่เคย
ไม่เคยหรอ
ไม่เคยเลย
ตดน้ำก็ไม่เคยหรอ
ไม่มี
ตดน้ำ
ได้ไง
ผมเคยไง
ผมไม่เคย
โอ้เหรอแสดงว่าป๋าสายยุ่มดีมากเลย
สายยุ่มสายยุ่ม
แสดงว่าป๋าสายยุ่มยังดีมาก ของผมสายยุ่มไม่ดีเลยบางทีตดตดตดไปนะ
บ่อยงานของอาจารย์การชัย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ว่าคุณจะรับนี่ต้องลุกนี่
โอ้
แต่คอนเทนต์ในคลิปนี่มันหลาย
เขาใช้งานบ่อยไงของผมปกติ
เออ
ผมไม่เคยบริสุทธิ์ผุดพอง
สุดยอดมากเลยป๋า
โอ้ยพี่ใหญ่
ก็ได้หัวกันต้อง
ครับผม
ครับพี่น้อง
มาปวดแก้ม
ป๋าป๋าไปกินก่อนก็ได้นะ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ขอ
เอาได้ได้ได้
เอาอีกสองนาที
สนใจป๋าอีกสักสองสองวินาทีแกจะไปแล้ว
ครั้งแรกเลยที่อุ๋งอิ๋งเข้าเข้าช่องผมนะเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้ดีใจตาจะไหลเลย
โอ้โหเผ็ดใช่ไหม
มันเผ็ดเลยโอเคครับอุ๋งอิ๋งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไอพี่นอน
เดี๋ยวดูก่อน
ได้ผมต่อคลิปมีสองนาทีนะ
โอ้มีอีกสองนาทีต้องต่อคลิปพรุ่งนี้ใช่ไหมลุงลงวันไหนอาทิตย์หน้าเหรอ
ก็เช้าเช้าเก้าโมงเช้า
โอ้
ไม่ลงก่อนไม่มีคนดูไง
เดี๋ยวลงก่อนไม่มีคนดู
เก้าโมงเช้าเอาที่เขาลงกันเยอะๆไงไม่ไม่ต้องลงเก้าโมงเช้าเพราะคนดูเขาเยอะเราผสมผสานไปเขาด้วย
โอ้คนจะมาดูเก้าโมงเช้าเขา
ไม่ใช่เก้าโมงเช้าเขาลบลงชาติ
เรื่องนี้อ่ะไปกินได้แล้วป๋าเรามันจะหกเซนเสื้อแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ต้องใช้เวลาการตัดต่อแบบภาพยนตร์เลยเลยเป็นเรื่อง
อุ๋งอิ๋งกับจ่าแยก
ล้างมือแห้งกางเกงแล้วขี่แล้วอะไรยังวันไหนอยู่กลางทุ่งนาแห่งตาลิตนเล่าเมื่อนั้นเราเตะคันแท่หน้าลมทุบแกบอกว่าอย่าให้ทุกคนเนี่ยใครเห็นก็ได้แต่อย่าให้การชัยเห็นแกแกจะอายมากเลยถ้าผมเห็นอ่ะผมจะบอกแกทุกครั้งไงให้กำลังใจแกตลอด
ลงไปไว้เนี่ยกำลังหัวอยู่กำลังหัว
เอาแล้วก็ไปไหมแต่พ่อ
อายุเดี๋ยวก็ดีโดนเยอะ
ฝากพี่น้องนะครับไล่นี่ไล่พ่อลูกคู่บุญ สิบสองถึงยี่สิบ นะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจอุ้งอิงพ่อโจครับที่เป็นสตอรี่เรื่องราวต่างๆครับบนเวทีสาวน้อย
พักเสีย
เสียง
อ๋อต้องคุยเป็นกิจลักษณะ เราจะพักหรือจะผ่า
มันต้องผ่าเพราะว่าพักมันไม่หาย
ก็ต้องผ่าก็ต้องคุยก็ต้องคุยกับบอสอ่ะพ่อก็จิ้มหน่อยครับพี่น้องก็ต้องคุยเป็นกิจลักษณะว่าจะไปผ่า
มันต้อง
เพิ่นสิมีเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมีทางออกให้
มีใบ
เออ
ก็คือว่าเจ้าของอ่ะเขียนว่าแม่นเขียนบอกซื้อเพิ่นฟังว่าแผนการรักษามันมีแบบไหนแน่
อ่าต้องคุยรายละเอียด
ต้องคุยให้พ่อให้พ่อให้พ่อเพิ่นรู้ว่าแผนการรักษามันมีแบบไหนบ้าง มีแบบพาพักรักษาตัวประมาณกี่วันเอ่อหนึ่งเดือนอะไรคือเราก็พูดความจริงเลยว่ามันมันต้องพักยังไง หรือถ้าหนูจะพักแบบไปฉีดไปฉีดอีกมันต้องยังไงหรือว่าต้องยังไงก็คือเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเข้าใจอยู่แล้วแล้วเพื่อนก็สิ
พ่อรักพ่อ
มีทางออกให้
ก็คือ
มันมีทางออกที่ดีที่สุดให้เสมอ
ก็คืออันดับแรก คุณต้องไปคุยกับหมอว่าจะผ่าจะอะไรก่อน แล้วคุณก็คุยรายละเอียด ถ้าถ้าคำว่าพักพักกินยาพักมันก็กลับมาก็เป็นเหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่าไปผ่าเลย
ตอนเนี้ย
ถ้าถ้างั้นมันก็คาราคาซังอย่างนี้
คือตอนเนี้ยมันพักพักเป็นเดือนก็ไม่หายเพราะว่ามันเป็นตุ่มแล้วถ้ามันแบบว่า
ไปส่องกล้องผ่าใช่ไหม
ส่องดูแล้ว แต่ว่าเลเซอร์นะแบบแสนเลยนะเลเซอร์พอแต่ทีเนี้ยก็มีแม่แม่ดูพอมันเลเซอร์เขาหามเบาเลยเดือนหนึงห้ามพูดเลยห้ามปิดปากแม้แต่คำเดียว
ให้เลย
พูดกันถึงก็ได้ไม่ยังก็ได้คือต้องอยู่บ้านซื้อนอนอยู่ซื้อเดือนหนึ่งคืออย่างต่ำ
ก็ตามนั้น
เพราะว่าเขาจะไปบอกแล้วจอดเกิดแล้วหานางเอกใหม่ไหมมันก็สิบ่ทัน
มันอาจจะต้องเป็นปิดวงหรือ
ถ้าเป็นตอนนี้อย่างนี้
ไม่ถ้าถ้าไปตอนปิดวงมันก็จะไม่ได้ซ้อมไงไม่ได้ซ้อมเมื่อไหร่นี่บอกว่าไหน ต้องไปก่อนปิดวง
กับวงถ้าเอาค่าตัวอย่างเดียวไม่อยู่ไม่ได้ตาย
มันจะมีทางออกอยู่ดอกเขา
ต้องไปบอกเพื่อนก่อนไปปรึกษาเพื่อนก่อน
เบาเรื่อง
ว่าเป็นอย่างนี้พี่น้องอันผู้เพิ่นโมโหเพิ่นก็ด่าหนูแหม่หนูก็เลยแบบว่า
ไม่ใช่อะไร
นาฟ้าสิว
วงวงนะทุกคนลาได้ ทุกคนลาได้ ทุกคนลาได้ แล้วเราก็มีเหตุผลไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลทุกคนลาได้ มันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายคือเอาจริงๆค่ะน้องก็พา เสียงน้องจะบ่มีวันกลับมาเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิได้ฟังแบบกระอักกระอ่วนมันมันก็บ่ได้มันก็
พากัน
มันก็บ่ได้ม่วน
ว่าบ่รับบ่นอนบ่ว่าบ่รับบ่นอนใส่แต่เสียงอะไรประมาณเนี้ยมันต้องผ่าตามหมอบอกกันละเพราะว่าหมอบอกว่าฉีดยากับว่าเศร้ากินยากับว่าเศร้าต้องเลเซอร์ออกอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นตุ่มด้านแล้ว
บอกกับพ่อมันมันมีทางออกที่ดีเสมอ
โอเคตามนี้ค่ะ
เจอกันค่ะ